ขอโทษนะคะหนูขอ เออหนูขอโทษจริงๆค่ะ
เจ้านายคะ เจ้านายเป็นอะไรหรือเปล่าคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเจ้านาย
เจ้านายคะหนูขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวฉันชดใช้ค่าเสียหายให้นะคะ
ไม่เป็นไรอะไปเถอะ
มันจะดีเหรอคะเจ้านาย
เถอะนะไปได้ละ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เจ้านายคะหน้าจอเจ้านายพังเลยนะคะ เออเจ้า เจ้านายจะปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ
ช่างเหอะ ว่าแต่คุณรู้จักเขาไหม
อืม อ่ะ เขาชื่อมุกค่ะเป็นพนักงานบริษัทเราเองค่ะเจ้านาย
พนักงานบริษัทเรา แล้วทำไมเขาใส่เสื้อไรเดอร์แบบนั้นล่ะ
อ๋อ เห็นเขาว่ากันว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าค่ะเจ้านายแม่เลี้ยงที่บ้านป่วยหนัก ทั้งบ้านลำบากมากเลยค่ะเจ้านาย แล้วก็ อืมเหมือนว่าตอนนี้ทั้งบ้านต้องพึ่งพาเขาคนเดียวนะคะเขาเลยต้องมาทำอาชีพเสริมแบบนี้ค่ะ
แบบนี้นี่เอง งั้นผมรบกวนคุณพาเข้ามาที่ห้องด้วย
ค่ะ แต่เอ๊ะ เจ้านายจะสั่งอาหารเหรอคะสั่งผ่านแอปก็ได้นะคะเจ้านาย
ไปไป
พูดอะไรผิดปะวะ ไม่น่าพูดอะไรผิด เขาน่าจะหิวข้าว แต่เราต้องไปทำงาน
เจ้านายคะ หนูขอโทษนะคะเรื่องโทรศัพท์เนี่ยหนูชดใช้ให้แน่นอนเลยค่ะ
ที่ผมเรียกคุณมาวันนี้ผมไม่ได้จะคุยเรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องนี้ อย่าบอกนะคะว่าเจ้านายจะไล่หนูออกอะ
ไล่คุณออก คุณคิดว่าผมเป็นคนแบบไหนเหรอ
แล้วเจ้านายมีเรื่องอะไรเหรอคะ
คืองี้ หลังจากนี้คุณมาทำงานที่ออฟฟิศผม ถ้าผมจะให้คุณทำอะไรเดี๋ยวผมบอกคุณเอง
ฮะ
ฮะอะไร เดี๋ยวผมจะให้เงินเดือนคุณเป็นสองเท่าตัว คุณไม่ต้องไปเป็นไรเดอร์อีกละ
ขอบคุณมากนะคะเจ้านาย แต่ว่าเจ้านายไม่ต้องให้เงินฉันสองเท่าตัวก็ได้ค่ะ เจ้านายให้เงินเดือนฉันตามปกติก็ได้นะคะ
อืม ได้ งั้นคุณเริ่มงานวันนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
คุณมุก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณช่วยไปเคลียร์เอกสารบนโต๊ะผมหน่อยนะ
ได้ค่ะ โถ ทำไมมันรกขนาดนี้เนี่ย เจ้านายคะ ทำไมมันนอนตรงนี้ได้ล่ะ เจ้านายคะ
หนาว
อะไรนะคะ
หนาว
หนาว หนาวเหรอคะ
หนาวจัง
หนาวอีกเหรอคะ
หนาว
โอเคไหมคะ
คุณมุก เอ่อ คุณช่วยไปทำความสะอาดที่ห้องประชุมผมหน่อยสิ
ได้ค่ะ โห ทำไมมันเปื้อนขนาดนี้เนี่ย โอ๊ย
คุณมุก
คะ
หน้าคุณเลอะครับ
อ๋อเหรอคะ
มาเดี๋ยวผมเช็คให้ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ เออ งั้นฉันขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เจ้านายเรียกมีอะไรหรือเปล่าคะ
คืนนี้ผมมีนัดคุยงานกับลูกค้า คุณไปกับผมนะ แล้วก็คุณช่วยเปลี่ยนเป็นชุดนี้ด้วยนะ
คุยงานเหรอคะ ได้ค่ะ ร้านหรูมากเลยนะคะ อาหารคงแพงน่าดูเลย
เอ่อ ผมมีอะไรจะบอกคุณครับ
ค่ะ
ลูกค้าที่นัดคุยงานวันนี้เขาแคนเซิลไปแล้วครับ
อ้าว
เอ่อ ไหนๆเราก็มาร้านอาหารแล้ว เรามาดินเนอร์ด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
เจ้านายคะ นี่เงินค่าอาหารเมื่อคืนนะคะ ถึงมันจะไม่มากเนี่ย แต่ว่าฉันเต็มใจช่วยจ่ายนะคะ
คุณจะจ่ายทำไม
ก็เรากินด้วยกันเราก็ต้องหารกันสิคะ ส่วนชุดเนี่ย เดี๋ยวฉันจะซักแล้วก็เอามาคืนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมยกให้
งั้นเรื่องค่าชุดเนี่ย เดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกฉันจะเอาเงินมาจ่ายให้นะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณมุก
คะ
คุณดูไม่ออกจริงเหรอ ว่าผม
อะไรเหรอคะ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่มีอะไร
เจ้านายคะ ร้านอาหารดินเนอร์คืนนี้ เจ้านายจะให้ฉันจองเลยไหมคะ
อืม พอสิ คุณไปซื้อมาม่าให้ผมหน่อย
อะไรนะคะเจ้านาย เจ้านายจะกินมาม่าเหรอคะ
ใช่ คุณตามตามที่ผมบอกแล้วกัน
ได้ค่ะเจ้านาย แต่เอ๊ะ มาม่ามันก็สั่งในแอปได้เหมือนกันเจ้านาย นี่
โอ้ย ไปไป ดูสิ ทีนี้จะหารค่าอาหารกับเราอีกไหม เย็นละ ร้านอาหารแถวนี้น่าจะปิดหมด เรามากินมาม่ากัน
มาม่า คุณรู้ได้ไงอ่ะนี่ของโปรดฉันเลยนะ ขอบคุณค่ะ ฉันกินแล้วนะ อืม อร่อยมากเลยอะค่ะ
อืม อร่อยจริงๆ
อืม ฉันอิ่มแล้วค่ะ
ผมก็อิ่มแล้วเหมือนกัน
อ๋อ นี่ค่ะ
กินมาม่าคุณก็ยังจะมาหารกับผมอีกเหรอ
แน่นอนสิคะพ่อกับแม่ฉันสอนไว้ว่าอย่าเอาเปรียบคนอื่น ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวใช้ชีวิตลำพังเราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ไม่สร้างความลำบากใจไม่เป็นภาระให้กับคนอื่น
แล้ว ถ้าผมจะขอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณล่ะ
อืม
คุณมุก ต่อจากนี้ไป ผมอยากจะอยู่ข้างๆคุณ อยากจะเดินจับมือเคียงข้างไปกับคุณ ถ้าคุณต้องการใครสักคน ที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ผมขอเป็นคนนั้นได้ไหม
คุณคิว
ผมสัญญานะ ว่าผมจะรักคุณ และจะดูแลคุณให้ดีที่สุด
ค่ะ
Yes!
ขอโทษนะคะหนูขอ
ผมชอบคุณนะครับ อืม เออผมชอบคุณนะครับ งั้น คุณเริ่มงานวันนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
หนาว บ้า เห็นเราเป็นหยีข้อโลกหรือไง คุณมุก
คะ
มาเดี๋ยวผมเช็คให้
เออ งั้นฉันขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ หืมหอมมากเลยอะ อร่อย อืม
พี่คิว หนูกลับมาแล้ว
อ้าวหมิว กลับไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ลงจากเครื่องมาเมื่อกี้ หนูก็รีบมาหาพี่เลยนะเนี่ย
ฮัลโหล แล้วกลับไทยมารอบนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า
ก็ว่าจะกลับมาพักผ่อนชิลๆสักหน่อยอ่ะ แล้วก็กลับมาทวงสัญญาที่พี่คิวให้ไว้ด้วย
สัญญา สัญญาอะไรเหรอ
พี่คิว พี่คิวลืมสัญญาตอนเด็กของเราไปแล้วเหรอ ว่า ถ้าหนูกลับไทยอีกทีอ่ะเราจะแต่งงานกัน
แต่งงานเหรอ อ๋อ พี่จำได้แล้ว นั่นมันเป็นคำพูดของเราที่พูดกันตอนเด็กๆ พี่ไม่ได้คิดจริงจังอะไรขนาดนั้น พี่มองหมิวเป็นน้องสาวมาโดยตลอดเลยนะ
น้องสาวเหรอ แต่หนูไม่เคยมองพี่คิวเป็นพี่ชายเลยนะ เรื่องสำคัญขนาดนี้อ่ะ พี่ลืมได้ยังไง พี่รู้ไหมว่าหนูรอวันนี้มานานมากขนาดไหนอ่ะ หนูอุตส่าห์บอกเพื่อนทุกคนไว้แล้วว่าหนูกลับมาครั้งนี้หนูจะกลับมาแต่งงาน แล้วพี่ทำแบบนี้อ่ะ หนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
หมิวหมิวฟังพี่ก่อนนะ มุก มุกเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วแกเป็นใคร มายืนเสนอหน้าทำไมตรงนี้
นี่คือคุณมุก แฟนของพี่เอง
อะไรนะ อ๋อ เพราะนางนี่สินะพี่ถึงไม่เลือกหนูอ่ะ
ใช่ ต่อให้พี่จะไม่เลือกเขา เรื่องของเราสองคนก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
พี่คิว แทนที่พี่จะเลือกหนู แต่พี่กลับเลือกนางลูกจ้างจนๆเนี่ยนะ พี่คิดดีแล้วเหรอ
พี่คิดดีแล้ว ความรักไม่มีแบ่งฐานะหรอกนะ จะรวยหรือจนทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรักได้ทั้งนั้น
ได้ งั้นพี่รอดูแล้วกัน
มุกมุกไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เจ็บตรงไหนนะ
เจ้านายคะ แย่แล้วค่ะ
มีอะไรเหรอพอซี่
เออ บริษัทกันและกันเขาถอนหุ้นจากบริษัทเราหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ แล้วทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
ก็เพราะว่าตอนนี้ หนูเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดของบริษัทกันและกันยังไงล่ะคะ
พอซี่ คุณออกไปก่อน
ค่ะเจ้านาย
เธอนี่เอง ตั้งแต่เล็กจนโต นิสัยเจ้าเล่ห์ขี้โกงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ขอบคุณนะคะที่ยังจำได้ งั้นก็เท่ากับว่า ตอนนี้มีแค่หนูเท่านั้นที่ช่วยพี่ได้ ก็ ง่ายๆเลยนะคะ พี่ก็แค่ไปเลิกกับนางนั่น ทุกอย่าง ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
หมิว พี่มองเธอเป็นน้องมาโดยตลอดนะ แต่ตอนนี้ ออกไปได้แล้ว
นี่พี่คิว
ก็บอกให้ออกไปไง
พี่คิว
อามุกมีอะไรเหรอ
มุกว่า เราเลิกกันเถอะ
เออ มุก พี่รู้นะ ที่มุกบอกเลิกพี่เพราะมุกหวังดีกับพี่ มุกจำได้ไหมตอนที่เรากินมาม่า มุกก็ยังหารค่ามาม่ากับพี่ พี่ก็ยังเชื่อฟังมุกเลย ตอนนี้มุกก็ต้องเชื่อฟังพี่นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะไม่ยอมปล่อยมือมุกเด็ดขาด พี่ขอถามมุกบ้างนะ ตอนนี้บริษัทพี่มีปัญหา มุกจะยอมหารกับพี่ไหม
ยอมค่ะ เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วนี่คะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน จะสู้ไปด้วยกันนะ
พี่คิว
มิว มิวกลับมาทำไม
หนูกลับมาเพราะอยากจะดูว่า คนที่พี่รักอะ เขาจะรักพี่จริงหรือเปล่า แล้วตอนนี้ หนูก็ได้คำตอบละ ยินดีด้วยนะคะ